อ่ะพี่พลอยเลือก
ก่อนให้พิงพลอยดู
พี่พลอย
อ่ะพิงพลอย
อ่ะน้องพลอยหยิบอันไหนลูก
พลอยอันไหนอันนี้เหรอ
อันนี้เหรอ
นี่เดี๋ยวก่อนให้ดูตัวอย่างก่อนหนูเป็นแบบ
นี่ตัวใหญ่
นี่ตัวอย่าง
นั้นเป็นตัวแบบนั้น
น้องพลอยหยิบน้องพลอยหยิบนี่เป็นตัวนี้น้องพลอยหยิบอันไหน
นี่เป็นตัวแบบนี้ ไม่แต่มันไม่เหมือนกันนะลูกมันจะไม่ใช่ได้ตัวนี้อันนี้นะ
น้องพลอยหยิบอันไหนเออพลอยหยิบอันไหน
โอเค
อ่ะหยิบขึ้นมา
อันอันนั้นละห้ามห้ามเปลี่ยนนะ
อ่ะโอเคอ่ะถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
อ่า ถือไว้เลยอ่าถือไว้ก่อน
นี่ของน้องพลอย
อ่ะพี่ลุงเลือกพี่ลุงเลือก
โอ้
ให้หมมีเลือกอันนี้เอาไหนดี
โอ้ยอุตส่าห์ ตื่นอุตส่าห์ตื่น
I think you should just
งั้นป้าลุงก็จะเอาตรงอันตรงกลาง
มา อุตส่าห์ตื่นมาเนี่ย
อ่ะตรงนี้ดีกว่า
อุตส่าห์ตื่นตื่นมาจุ่ม
นี่ของป้ารุ่งนี่ไงดูซิเราจะได้สีอะไร
นี่
อ่ะยังไม่ได้หยิบเลย
ใครจะได้สีสีนั้นไปแล้วสีอะไรนะ
ก็นั่นแหละพิงพลอยกับพี่ดาวก็หนึ่งสิทธิ์
อ๋อเหรอเหรอ อ๋อเหรอ
แล้ว
อันนี้เก็บไว้ขาย
อืม
โอเค
มาลุ้นกันแล้วเราจะได้อะไรนะ
นี่จะตื่นมาตื่นตื่นมา
อ่ะ
ไปเร็ว
จุ่มอ่ะพี่
เปิดพร้อมกันเปิด
ไป
พลอยเปิดพี่
พร้อมกันไหม
แกะเร็วให้น้องแกะให้น้องแกะ
พลอยเปิดพี่พลอยเปิดให้น้องแกะเองให้น้องแกะเอง
พิงพลอยแกะแกะอย่างนี้
พลอยแกะเองแกะเอง
แกะตรงมา
อยากได้ตัวไหนพิงพลอยอยากได้ตัวไหนนี่
โอ้ย
ฉีก
พี่พลอยอยาก
มันมี
นี้อ่ะเดี๋ยว
ได้ตัวไหน
มันมีหกตัวอยาก
งั้นฉีก
พี่พลอยอยาก
ได้ตัวไหน
ตรงนี้ใช่ไหม
ได้ตัวไหนได้
ฉีกนี้ใช่ไหม
ตัวนี้อ่ะโอเค
ตัวนี้เหรออ่ะ
ฉีกนี้ใช่ปะ
ดูนะ
อ่ะพลอยอ่ะเปิดสินี่เปิดพี่
ไป
อ่าห้ามดูการ์ดนะ
พลอยด้วย
แกะตัวเลย
อุ้ยนี่อุตส่าห์แบบว่า ตื่นมาจุ่มกับเขาด้วยนะลูกแม่
ห้ามดูการ์ด
โอ้
เอ๊
นะ
โห
ะจะได้อะไร
ห้ามดูการ์ดนะ
พี่พลอยตื่นมาจุ่มกับเขาเนี่ย
ดึงถุงขึ้นมาดึงถุงขึ้นมา
ติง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 มาลุ้นกัน
แต่พี่เมย์ช่วย พี่พลอยจะตื่นมาจุ่มกับเขาเนี่ย
พิงพลอยอยากได้สีอะไรทายก่อนพิงพลอยอยากได้สีอะไร
พิงพลอยได้สีฟ้า
ห้ามดูการ์ด
อ่ะ
พิงพลอยอยากได้สีตัวไหนคะ
ห้ามดูการ์ด
เมื่อกี้อยากได้อันนี้
น้องพลอยแกะเลยสิแกะแกะเอ้ย
ป้าลุงอยากได้สีอะไรนะ
ยัง แกะอย่างนี้ฉีกฉีกข้างๆ
แกะฉีกฉีกข้าง
ป้าลุงอยากได้สีชมพ
ลุงลุงอย่าหลุดเฟรมอย่าหลุดเฟรม
ู
ๆอ่ะน้องพลอยฉีกข้างๆเอ๊ะน้องพลอยฉีกข้าง
เห็นหูแล้ว
ไม่ได้
สีอะไรนะสี
ๆ
อันไหน
อะไรสี
ฉีกได้ไหม
ของของหนูนี่ป่ะ
อะไรสีอะไร
มาเดี๋ยวพี่เมย์ช่วย
หนึ่งสองสามหนึ่ง
อุ้ย
ไหนดู
สองหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ย
สอง
อุ้ยมาเปิดพร้อม
เอ้ยพลอยดู
หนึ่ง
กันเร็ว
น้องพลอยเปิดพร้อมกัน
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
หนึ่ง
น้องพลอยเปิดพร้อมกัน
เปิดพร้อมกันอุ้ย
อ้ายพี่พลอยได้ตัวไหนอุ้ยพี่พลอยได้ตัวที่พี่พลอยอยากได้อะ
สีอะไรอะ
อุ้ยน่ารักมากเลย
สีม่วง
อุ้ย
อุ้ยพี่พลอยอยากได้สีนี้เหรอลูก
อยากอยากสลับกันได้ไหม
โอ้โห
อ่ะเอาไป
บีบีโชว์บีโชว์มาชูชู.
ไหนพี่ไหนพลอยอยากได้สีไหนนะ